มาเราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
วมาแนะนำกันอีกเรื่องหนึ่งทุกคนก็คือเรื่องจีนแนวปัจจุบันนะคะ ชื่อว่าเรื่อง Begin Again นำแสดงโดยกงจวิ้นหลายๆคนก็รู้จักจากเรื่อง Word of Honor เนอะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่นก่อน
เรื่องนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง ตอน ฉายทาง Mango ที วี นะคะ เป็นแนวรักโรแมนติก ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย รีเมคมาจากละครไทย ชื่อเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ หรือว่าสามีเงินผ่อนนั่นเอง
อ่า อ่า
เรื่องนี้ก็ดังเป็นพลุแตกนะคะ ซีรีส์เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของ ซี อี โอ สาวสวยลู่ฟางหมิง และคุณหมอผู้แสนเย็นชาหลิงรุ่ย ที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ปลอมๆให้กลายเป็นความรัก ลู่ฟางหมิงเนี่ยเป็นประธานสาวผู้เอาแต่ใจ ซึ่งอายุจะ สามสิบ แล้วนะ แต่ไม่เคยมีแฟน เพราะว่าเธอเชื่อในความร่ำรวยและเงินเท่านั้นที่จะเป็นพระเจ้า แต่เมื่อถึงเวลาอายุใกล้ สามสิบ ก็ต้องยอมจำนนต่อแรงกดดันจากครอบครัว ก็เลยตัดสินใจว่าเธอต้องการสามีที่จะมีลูกด้วยกันอย่างเร่งด่วน บังเอิญพระเอกศัลยแพทย์หลิงรุ่ยปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเธอ
นางก็เลยไปตกหมอมาเลยอย่างงี้
ใช่ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้สมัครที่สมบูรณ์แบบ เธอเห็นแล้วว่าพระเอกมีหนี้อยู่ สาวมั่นอย่างเธอก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมความสวยและความแซ่บหลอกล่อให้หมอยอมแต่งงานด้วยภายใต้สัญญาสมรส
อายุเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เงินอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม ในสัญญาเนี่ยทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหนึ่งปี จากนิสัยเด็ดเดี่ยวของ ซี อี โอ สาวสวยสุดสตรอง เธอก็ต้องมาเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตให้ช้าลงเพื่อคุณสามี แต่เมื่อเวลาผ่านไปนางเอกก็รับรู้ได้ว่าการแต่งงานนี้ทำให้พระเอกทำให้คุณหมอของเราอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเอาปัญหามาให้ฝ่ายชายก็เลยต้องการที่จะหย่าแล้วก็ยุติความสัมพันธ์ แต่ว่าพระเอกของเรากลับยืนยันที่จะพิสูจน์การแต่งงานครั้งนี้และเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ที่เข้ามา ตอนแรกนะแกก็ทะเลาะกันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอมารักกันก็หวานกันเหลือเกิน มีทั้งดราม่าแล้วก็ตลกผสมกันไปแต่ว่าที่แตกต่างจากของไทยก็คือว่าเรื่องเนี่ยดำเนินไปจนถึงทั้งคู่มีลูกเลยนะ แล้วพอถึงช่วงที่ทั้งคู่มีลูกเนี่ยก็คือช่วงที่ทำให้เรื่องนี้สนุกสุดและ มันแบบน่ารักไปหมดเลยอะโดยเฉพาะน้องโยโย่เนี่ยน่ารักมาก แถมยังฉลาดไปอีก ถึงจะมีดราม่าหน่อยนึง แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงครอบครัวสุขสันต์แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันต่างๆที่เรียบง่าย แบบว่าครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาประมาณนี้
คือเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะบางคนก็คือไปดูแบบดำน้ำไงเพราะว่ามันดังมากแต่ว่าในไทยเนี่ยคือไม่มีกระแสไม่มีไม่มีหมายถึงว่าไม่มีเรื่องเอามาแบบเอามาซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะแต่ตอนนี้ก็มีแล้วนะทุกคนใครที่เป็นปลื้มนะกับกงจวิ้นนะก็ไปดูกันได้เรื่องนี้จ้าทุกคน
อืม อืม